มึงอยู่เฉยๆมาขึ้นไปนั่งไหม
ลำบากเยอะ
ครับ
ทำไมลำบากเยอะขุดไร่ขุดนาที่ดินมันยังไม่ได้มีกำหนดใช่ไหม
นั่ง
ครับ
ใครมีลูกหลายคนก็ไปหาที่หลายที่
เอาก็เดี๋ยวนี้
ครับ
ผมเปิด
ต้องทำนาที่นี่ต้องทำนาที่นู่นต้องทำนาที่นู่น
ยังไม่ถึง
ครับปู่
ไม่ถึง
ไปจับเป็นที่นู่นจับจองอ่ะ
ครับ
ไปจับจองที่นู่นสามสิบไร่สี่สิบไร่ไปจับจองที่นั่นยี่สิบไร่สามสิบไร่
หลวงปู่ตบแล้ว
อ่าไปจับที่นู่นมั่งสิบไร่ยี่สิบไร่
โอ้
บุกป่าบุกดงไม่ใช่ด้อยเลยแต่ก่อนนะ
หากันเช้าปู่ยังไม่ต้อง
ครับปู่
คนนะ
หลวงพี่เปรม หากันเช้าปู่ยังไม่ต้องหลวงพี่เปรม
สมัยนี้ แค่คน สอง คนก็ไม่ไหว
หลวงพี่เปรมคาถาดีนะครับเมื่อคืนเฝ้าช้าง สวดมนต์ทีช้าง
แต่ก่อนนี่เลี้ยงลูกอะเลี้ยงลูกเขาเขาเขาเลี้ยงลูกเข้ากับเกียร์เท่านั้นนะ
เหรอครับปู่โอ้
คู่ไว้ว่าอาจารย์
ตื่นเช้ามาก็จะเอาข้าวขยำเจียขยำเจียไม่มีน้ำปูน้ำปลาแล้ว
ครับปู่
ขยำเจียขยำเจียให้คนละเจ้าละเจ้าละเจ้าเขาก็ ไปทำงานได้ละ
อืม
พ่อแม่
หลับอะไร
ครับ
เล่น iPad ทั้งคืน คาถาดีเปิดไฟทั้งคืนเลย
มองดูสภาพคนทุกวันนี้กินดีขนาดไหนก็มีแต่โรค
เน้นห้องหนังสือคืนนี้นะ
ครับปู่
แต่ก่อนในกินข้าวกับเกียร์
เปิดไฟห้องหนังสือ
ครับ
กินข้าวกับเกียร์กินข้าวกับน้ำปลาร้า
ครับ
นอนแล้วมึงตื่นมามึงเห็นไฟส่องเลย
เท่านั้นแหละ น้ำปลาร้าก็ต้องต้มก่อน
ไม่เห็น
ก็
ครับ
ไฟ
ต้องก็มาขยำข้าว
iPad แจ่มโคตร
<chuckles>
ก็กินกันก็ก็มันก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ว่าไม่ก็ไม่เห็นว่า มันก็อิ่มเหมือนเดิม
ครับปู่
หลวงปู่มาพิจารณาทุกวันเนี่ย ทุกวันนี้กินดีขนาดไหนก็แค่นั้น
ครับ
ก็มีแต่หมดเงินก็อิ่มแค่นั้น
ครับปู่
ไม่เห็นมีประโยชน์เลย กำลังสังขารก็ไม่เห็นแข็งแกร่งเหมือนคนแต่ก่อนเลย
ใช่ครับปู่
กินดีๆแต่ไม่แข็งแกร่ง แต่ก่อนเนี่ย
ครับ
แข็งแกร่ง ทำไร่ทำนาโอ้โหกินข้าวน้ำปลาร้าพริกปลาร้า
ใช่ครับ
กินน้ำ ต้มปลาร้ากินน้ำสับปลาร้าสับ
ครับ
มีผัก
ครับ มีแค่นั้นแหละมั้งครับปู่
เออมีผักต้มผักลวก
ครับ
จิ้มกินก็เสร็จกันไป ผักที่ดีที่สุดก็มีผักตำลึง ก็มีผักกระเฉด
ครับ
น้ำก็มีผักบุ้ง ก็มี ผัก
เนี่ยเวลาไป
กระถินเนี่ยเนี่ย
ครับ
รถอีโก้ เราต้องเตรียมมันเนี่ย
เก็บไปกินกับน้ำพริกปลาร้าจิ้มเนี่ยปลาร้าสับเนี่ย
ต้องติดตลอด แล้วขับรถอีโก้ต้องติดตลอด
ครับปู่
ยอดกระถินเนี่ย
อย่าให้ขาด มันก็ขี่กันตายรถ
อร่อย
ครับ
เอาสมัยทุกวันที่มากินมากมัน
อะไร อะไรครับ
มีอะไรอ่ะเนี่ย เขาว่า อุ้ยมันจะเป็นไปได้รู้จะหรอก ว่ากฐินนี่ มันกระบีไม่
อ๋อนี่เขาบอกว่ากินเยอะๆมันจะปวดแข้งปวดขานะครับปู่
ไม่รู้อะ
ครับ
แต่ก่อนก็กินกันมางั้นน่ะ
ครับ
มันก็ไม่เห็นเป็นอะไร
ครับปู่
บางคนเขาไม่กินดิบเขาก็เก็บไปแล้วเขาก็ลวก
อืม
กฐินเนี่ย
กฐินเนี่ยครับ
กินก็ไม่เห็นปวดแข้งปวดขาอย่างว่า
ครับปู่
ที่เขาโบราณเขาพูดแต่ก่อนนะ มีที่ที่จะยินปวดแข้งปวดขาเนี่ยหนึ่งผักสะเดา
ครับ
สองหน่อไม้เท่านั้นแหละ
อ๋อ ครับปู่ อ๋อสะเดาเนี่ยเหรอครับ
อ่า
อืม
สะเดาเนี่ย
ครับ
กินมากปวดขาปวดเอวนะ
อืม
แค่ไต
ครับ แล้วมันช่วยอะไรครับสะเดาปู่
ไม่ได้ช่วย
อ๋อสะเดาเนี่ย
ไม่มีกำหนด
ไม่มีช่วย
คิดว่าคนโบราณอยากกันเฉยๆ